สวัสดีครับ อยู่กับช่องเด็กชายอนิรุทธเกียรติพงศ์วันนี้ผมก็จะมากินอาหารโชว์กันนะครับ เราจะมากินกับยายนะครับ ชื่อยายแต่นะครับ
เราว่าใส่สามเอามา
ไป เดี๋ยวไปดูกัน
ปิดแล้ว
ไฟยังแดงอยู่เลย
เลย นี่นะครับ ยายผมนะครับ
ยายผมสวยไหมครับ
<laughs> มาเดี๋ยวมากินกันเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมค่อยบอกเมนูทีหลังนะครับ มากินกันเลย
เติมไหมน้ำร้อน
เติมแล้ว
เติมเร็ว ของผมไม่มีผักเลย มีแค่อย่างเดียว
ตามไม่กินผักอ่ะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ กินแต่อันนั้นเป็น
เออ ตามไม่ใส่ให้นะ
กินผักคะน้าไปแล้ว ยังเปล่าอยู่เลยยังไม่ได้กินเลย
แม่พี่ฝนจะไปไหนนะ
ฉันไม่เอาสิ ฉันไม่กินพริก
กินไข่ อ้าว
ได้แบ่งเอาอีกไง
นี่ไงไข่
โว้จะน้อยละ
ทำไมไข่ตักไม่ได้อ่ะนี่ไง เห็นไหม
นั่นเลยเห็นไหม
กระเทียมเยอะ
พูดแล้วว่ามันต้องแซ่บแบบนี้เด้อค่ะเด้อมันแซ่บอีหลีค่ะ
ใต้กับอีสานนะครับ
ใต้กับอีสานเลย
หรอ อ๋อจังหู้นี่นะมา
อันกินคือกันค่ะแต่ว่า
รอยจังหู้
เอิ้นบ่คือกันค่ะ
รอยจังหู้ปังรอยจังหู้
อันนี้มันแซ่บอีหลี
รอยจังหู้
เฮากินแล้วเฮาจังมาคุยกันเนาะค่ะเนาะ
กินอะไรเบบี
อาหารประจำโควิดเด้อค่ะเด้อโควิดเขากินกันแบบนี้ล่ะค่ะอิ่มกัน
ฮะ
พูดสิ
<laughs> นี่เส้นใหญ่มาก
เขาเรียกว่ามีตัวนะจ๊ะภาษากลาง บ้านข่อยก็เอิ้นต้มเส้นใส่ไข่ซื่อ
เส้นน้ำมันแต่ไม่มีเส้นนี้ มันจะมีขายไหม
อันบักน้อยๆนี่ก็กินเอากินเอาบ่ปากเลย คือสิแซ่บแห้งเนาะบักลา แซ่บบ่
ยายอย่าพูดอย่างนี้สิ นี่ไข่เลย หาไข่ก่อน นี่ มองไม่เห็น สีขาว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
หันให้ตัวเองเอาสิ
นี่ไงเห็นแล้วเนี่ย
นี่ครับนี่ตัวอาหารภาคใต้
ไม่เห็นตาหรอก <laughs> ได้ยินแต่เสียง
แซ่บแซ่บ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตาผมเปิดเพลงนะครับ กินกันต่อยาวๆครับ นี่ครับเส้นใหญ่ๆเลย
ร้อนป่ะ
ฮะ
ร้อนมา
โดนข้างหลังยาย นี่ก็มากินตรงห้องครัวเลยนะครับ
แซ่บ
6 นาทีแล้ว
ได้เหรอ
อีก 5 นาทีก็เสร็จแล้ว
ว่ากี่นาทีอ่ะ
ฮะ
10 นาทีอ่ะ
ใช่ ถ่าย
ไม่ถึง
ฮะ
5 นาที
ไม่ใช่ถ่าย YouTube ให้มันยาวๆไง อย่างเช่นคนอื่นเป็น 23 นาทีอ่ะ ใครปิดเทอมแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ ใครนี่ยังไม่ปิดเทอม ก็บอกว่าไม่นะครับ ครับไข่แดง กระเทียม
ยายแต่กับหลานมาเฮ็ดคลิปใหม่ ยังเว้าบ่ทันเป็นเด้อค่ะ โอกาสหน้าเดี๋ยวสิเว้าดีกว่าเดิมสิหาแนวมากินแซ่บๆ
ถ้าผมถ่ายคนเดียวก็เล่นเกมนะครับ ถ้าถ่ายกับยายก็กินอาหารโชว์นะครับ ใกล้อีก2 นาที
เอาอีกไหมแต่
มา
เอาอีกนะ
บอก
กินกันชิวๆครับผม
ปาล์มกินกระเทียมเจียวหมดห่อเลยเหรอลูก
ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ที่ได้รับชมคลิปสนุกสนุกกับยายผมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย